สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง ChopPer View ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูสถานที่เที่ยวที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ นั่นก็คือน้ำผุดธรรมชาติบ้านท่าช้างอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ วันแรกที่มาถึงผมก็ตั้งใจเลยครับว่ายังไงเราก็ต้องได้พายแน่ๆ ผมก็เลยเปลี่ยนกางเกงหลังรถมันซะเลย แต่พอเหลือบไปเห็นนะครับก็คือว่าโอ้นี่เราเปลี่ยนกางเกงอยู่หน้าศาลเจ้าเลยนะครับเนี่ย แต่พอเดินเข้าไปถึงตรงจุดพายเรือครับ ก็ต้อง บอกเลยครับว่าขอถอนตัวดีกว่าครับเพราะคิวยาวมากๆเลย ผมก็เลยขับรถไปหาร้านนั่งกินขนมกินน้ำดีกว่าครับ เลยมาลงกันที่ร้านมาเธอร์เซโนครับเขาว่ากันว่าร้านนี้ครัวซองค่อนข้างอร่อยครับผมก็เลยสั่งมาลองชิมดูสักหน่อย ความเสียหายก็ประมาณเกือบ 700 บาทเลยนะครับสำหรับน้ำ2แก้วกับขนม2ชิ้น ถือว่าราคาก็ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ทุกคนครับก่อนเรากลับเราก็แวะมาพายเรือแคนูกันที่บ่อน้ำผุดธรรมชาติที่ปากช่องนะครับ ดูดิทุกคนโคตร feel ดีอ่ะน้ำอย่างใส เฮ้ยโคตรดีเลย จริงๆเมื่อวานผมมาแล้วนะทุกคนแต่ว่า คือคิวยาวมากจนแบบไม่ได้พายเลยอ่ะจนเพิ่งได้มาวันนี้ แล้วมันก็สวยมากๆเลยด้วยแบบ คือน้ำใสแบบอมฟ้านะแล้วก็มีต้นไม้น้ำด้วยอ่ะ ไอเราก็ตั้งใจจะใส่ขาสั้นแต่แล้วพอวันพายจริงดันได้ใส่ขายาวซะงั้น แต่ก็ถือว่าดีไปอีกอย่างเพราะว่าอย่างน้อยมันก็กันแดดได้ เพราะบางช่วงของเส้นทางที่พายเรือเนี่ย มันก็มีจุดที่แดดส่องโดนเราเหมือนกันและแดดก็ค่อนข้างแรงพอสมควรเลย ทุกคนมันมีบ้านแบบไม่รู้บ้านหรือรีสอร์ทหรืออะไรก็ไม่รู้นะแบบไม่รู้ร้างหรือเปล่าแต่ดูน่าถ่ายหนังผีมาก
มันน่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทเก่าอะนะตรงนั้นน่าจะเป็นโซนกินอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วน้องหมาดุมาก <laughs> น้องหมาดุมาก เดี๋ยวเราแวะทักทายน้องหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลชื่ออะไรอะจับหน่อยได้ไหม อะจับหน่อยได้ไหม
จับเก็บตังค์นะครับ ตอนนี้เหมือนเริ่มคล่อง
เอาบินขึ้นยังไม่พอเอาลงเนี่ยคือ ยากในยากอีก
ว่าอย่าดิ้นดิ
ช้าก่อน เฮ้ยมันบินมาไม่ได้อ่ะ และนี่แหละครับภาพที่ได้จากการบินโดรนในรอบแรกเป็นการบินโดรนที่บังคับยากมากซึ่งผมเลือกเป็นโหมดติดตามนะครับแต่ด้วยสภาพแวดล้อมที่นั่นอ่ะมันมีกิ่งไม้ค่อนข้างเยอะทำให้เซ็นเซอร์ของโดรนอ่ะตรวจเจอสิ่งกีดขวางมากมาย ก็เลยไม่ยอมบินตามไม่ยอมไปไหนมาไหนเลย ก็เลยเป็นภาพอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ เรือก็พายไม่คล่อง โดรนก็บังคับไม่คล่อง ทีเนี้ยก็หนักเลย เราเสียเวลาอยู่ตรงนี้ค่อนข้างนานเลยนะจนแบบเจ้าหน้าที่เขาพายเรือกลับมาตามอ่ะ เราบินโดรนนะ <laughs> แล้วเอาโดรนบินลงไม่ได้คือฉากหวาดเสียวดูโดรนบินลง เนี่ย คือแบบโคตรเสียว คือมันหมิ่นอย่างนี้เลยนะ
ค่อยสับ
โอ้ แต่ใบพัดอะน่าจะโดนหินขูด เฮ้ย
อย่าเพิ่งเอ็นอย่าเพิ่งเอ็น
เออ
อย่าเพิ่งเอ็น
คืออยากจะบอกว่าบินโดรนตรงน้ำนี่โคตรยากเลยนะเพราะมันมีเซ็นเซอร์แบบ ไม่ให้มัน ชนต่างๆอะแล้วมันก็กลายเป็นว่าเราจะจับมันมันก็หนีมือเรานะเอาลงโคตรยากอะ ตอนนี้คือที่ยากกว่าคือจะเอาเรือเทียบฝั่งแล้วก็จะหยิบโดรน <laughs> ซึ่งโดรนอยู่ตรงนั้น นี่ ตรงนี้ และหลังจากที่ผมเก็บโดรนกลับมาได้แล้วนะครับ ผมก็ยังไม่ยอมนะ พยายามจะบินโดรนต่อ คือผมอ่ะอยากได้ภาพที่ดูสวยๆ ดูชิลๆ คราวนี้ก็เลยเลือกเป็นแบบบังคับเอง ก็ได้ภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ไม่มีความเสถียรเลย บินพุ่งไปพุ่งมา เรือก็กังวลว่าจะแบบ พายผิดพายถูก โดรนก็กลัวจะบินไปชนแล้วตกน้ำ เจ้าหน้าที่ก็พายเรือรอเรา เราก็เลยรู้สึกกดดันอะอะไรหลายๆอย่างมันก็เลยดูแบบ ทุลักทุเลติดขัดไปหมดเลย ก็เลยออกมาได้แค่นี้แหละครับ กินไอติมก่อน เอาอะไร
เอา
ครับเป็นถ้วย30 40
เอา30ครับ
ครับผม
เอาอะไร
เหมือนกัน
กันเนาะ
ใส่ข้าวเหนียวใช่ไหมครับลุง
ครับข้าวเหนียวกับถั่วลิสง
โอเคครับ
เหนียวใบเตยอร่อยหอมดีครับ
อร่อย แต่รู้สึกว่าช้อนตักไม่ถนัด ต้องกินเล็มอย่างเงี้ย คือเป็นเพราะว่ากูถือกล้อง
อันนี้มีน้ำลำไยเก๊กฮวยน้ำเปล่า เขียนเลยนะคะ เขียนเลขโต๊ะให้ด้วยนะคะ
ตัวอะไรอ่ะ ห้า
ออกมาข้างนอกบริเวณบ่อน้ำผุดนะครับ ก็จะมีร้านค้าร้านขายของเยอะแยะให้เราได้เลือกกินเลยนะครับ ส่วนใครที่จะมาเล่นน้ำใสๆที่เนี่ยก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าใครจะพายเรือเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ โดยเขาจะแบ่งเป็น2ระยะทางคือพายระยะยาวกับพายระยะสั้น โดยผมเนี่ยได้เลือกพายแบบระยะยาวนะครับ จะมีค่าบริการพายเรือคนละ170 บาท ถ้านั่งพายด้วยกันก็340 บาทต่อลำนะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือเสื้อชูชีพนะครับคนละตัว แล้วก็เขาบอกว่ามีประกันให้ด้วยนะครับ แต่ตรงข้อนี้ผมไม่ได้ถามนะครับว่าประกันอะไรและคุ้มครองยังไง ส่วนระยะใกล้อ่ะผมก็ไม่ได้ถามราคามาให้นะครับ แต่ผมแนะนำอ่ะว่าถ้าใครมาแล้วอ่ะ ควรจะพายระยะไกลดีกว่าครับ เพราะเท่าที่ผมดูอ่ะระยะใกล้คือยังไม่ทันได้ชมธรรมชาติเลยก็ ต้องพายกลับแล้วครับ และที่สำคัญถ้าใครอยากจะมาพายเรือนะครับ ให้แนะนำมาช่วงเช้าๆเลยนะครับ เพราะว่าช่วงสายคนจะเยอะมากทำให้รอคิวอ่ะค่อนข้างนานเลยทีเดียว โดยบ่อน้ำพุเนี่ยเขาเปิดให้บริการตอน 8:30 ถึง 4 โมงนะครับ ยังไงก็ลองมาเที่ยวดูเพราะผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะไกลจากกรุงเทพมากนัก แล้วก็ลองมาสัมผัสกับ บรรยากาศธรรมชาติด้วยการพายเรือ แล้วที่เนี่ยเขาก็จะ มีในส่วนของจุดที่เล่นน้ำให้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นน้ำคลายร้อนก็สามารถลงเล่นน้ำได้เลย และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือจะมาคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันก็ได้ แต่ยังไงก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพและให้เกียรติกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ